สวัสดีครับทุกคน
คุยไป คุยไป
จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับคิดถึงแฟนคลับครับ เขาบอกว่าที่บอกคิดถึงแฟนคลับหน่อย สวัสดีครับ
ถามว่าอ๋อมคิดถึงแฟนคลับหรือเปล่าอย่างนี้ป่ะ
คิดถึงแฟนคลับ ปิดแมสก่อน
มองเห็น
สวัสดีครับ <laughs> ทำไมเดี๋ยวพี่จะกลับไปไลฟ์ของตัวเองบ้างดีกว่า เนาะ
อ่ะก็ลาเขา
มีใครได้ดูรายการเมื่อกี้บ้าง มีใครได้ดูรายการเมื่อกี้นี้บ้างครับ เวลาเราพูดไปเขาจะได้ยินทันทีเลยใช่ไหม
ได้ยิน
ร้อนอ่ะ
ทั้งที่ร่มนี่ ก็พูดไปเขาได้ยินอยู่เขาอยากฟังบอกแล้วเดี๋ยวนี่จากพายุจะเข้านะคะ แต่เที่ยงเลยค่ะ
อยากชวนคุณอ๋อมไปวิ่งจัง เดี๋ยวเราจะไลฟ์คุยกันบ้างเนาะใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ไปไหนไม่ได้ นะโอเค วันนี้ แค่นี้ บ๊ายบาย คืน คืนพี่โป
กดกลับ
ตรงไหนวะ